แม้ว่าตลาดซื้อขายนักเตะของแมนยูเนี่ยช่วงขาเข้าเนี่ยมันจะคาราคาซังอยู่กับดีลของไบรอัน เอมบูโม แต่ณตอนนี้ล่าสุดมีข่าวให้เด็กผีได้ดีใจได้ชื่นใจกันสักที ซึ่งข่าวนี้หลายคนน่าจะรอกันมานานแล้ว โดยเฉพาะนักเตะฝั่งขาออก ล่าสุดเนี่ยทั้งรอรี่วิทเวลนักข่าว tier หนึ่งของ The Atlantic รวมไปถึงฟาบริซิโอ โรมาโนออกมารายงานไปในทิศทางเดียวกันเลยนะ ว่าตอนนี้มาคัส แรชฟอร์ด เจดอน ซานโช แอนโทนี อเลฮันโด กานาโช รวมไปถึงไทเรล มาลาเซีย ได้แจ้งกับสโมสรแล้วเรียบร้อยว่าพวกเขาต้องการย้ายทีม เออ ถ้ามึงอยากย้าย มึงต้องบอกสโมสรให้ชัดเจน บอกแบบนี้สโมสรเขาจะได้จัดการอนาคตของพวกมึงได้ถูกต้อง ซึ่งทั้งห้าคนนี้เนี่ยสโมสรก็แจ้งกลับไปเหมือนกันว่า การเรียกตัวเข้าแคมป์ซ้อม pre-season วันที่เจ็ดกรกฎาคม หรือว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้เนี่ย พวกเองยังไม่ต้องมานะ ยังไม่ต้องมา ไปเคลียร์ไปจัดการเรื่องการย้ายทีมของตัวเองให้เสร็จซะ หรือถ้ามันยังไม่เสร็จก็เข้ามารายงานตัวแบบช้าๆก็ได้ หรือว่าถ้าไปตกลงกับทีมไหนได้แล้วมันยังยืดเยื้ออยู่ค่าเหนื่อยยังตกลงไม่ได้เงื่อนไขส่วนตัวยังตกลงไม่ได้ก็กลับมาซ้อมได้กลับมาซ้อมช้าไม่เป็นไร แต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมห้าคนนี้ไปทำเรื่องย้ายทีมได้เลยนะ สถานการณ์การย้ายทีมสำหรับห้าคนนี้เอาคนแรกก่อนที่แทบจะไม่มีข่าวเลยก็คือไทเรลมาลาเซีย พี เอส วี ไอเฟนยืมตัวไป แล้วเขาก็ส่งกลับมาอย่างไวเลยซึ่งดูจากฟอร์มดูจากอะไรแล้วเหมือนจะไม่มีใครอยากได้เลยตอนนี้นะเจดอน ซานโชสถานการณ์ล่าสุดทีมที่เป็นข่าวหนักหน่วงเลยในตอนนี้ก็คือยูเวนตุสถึงขั้นมีข่าวที่ว่าตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้วและนักเตะยอมลดค่าเหนื่อยลงมาก็เหลือแค่ว่าจะตกลงกับแมนยูในส่วนรายละเอียดปีกย่อยปีกย่อยได้จบเมื่อไหร่แค่นั้นอันนี้คือของซานโชแอนโทนีเนี่ยทีมอื่นไม่มีข่าวด้วยเลยยกเว้นเรอัลเบติสที่ยืมเขาไปใช้งานเมื่อฤดูกาลที่แล้วเบติสอยากได้จริงๆเบติสมีตังไหมไม่แน่ใจแต่เบติสจะเอาแอนโทนีให้ได้และแอนโทนีเนี่ยยอมลดค่าเหนื่อยลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเพื่อให้ได้ย้ายไปเรอัลเบติสดีลเบติสกับแอนโทนีรออย่างเดียว จบแน่นะ ส่วนทางฝั่งของมาคัส แรชฟอร์ดสถานการณ์ในการย้ายทีมเนี่ยก็ยังคลุมเครือ วันก่อนสองวันก่อนมีแว่วๆว่าบาเยิร์นมิวนิกอยากดึงตัวไปร่วมทีมแต่มาคัส แรชฟอร์ด เหมือนเหมือนน่าจะเป็นมาคัส แรชฟอร์ดหรือเอเย่นเนี่ยแหละให้ข่าวว่าย้ายไปได้นะบาเยิร์นน่ะแต่ไม่ขอลดค่าเหนื่อยทีมเดียวที่แรชฟอร์ดจะย้ายไปและยอมลดค่าเหนื่อยให้ก็คือบาร์เซโลนาซึ่งล่าสุดบาร์ซ่ากับนิโก้วิลเลียมดีลล่มไปแล้วเพราะฉะนั้นบาร์ซ่ามามะมาเอาแรชฟอร์ดไปทีเดี๋ยวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะห่อของขวัญไปส่งให้ถึงหน้าสนามคัมป์นูกันเลยทีเดียวอเลฮันโด กานาโช คนนี้สถานการณ์ดูจะ ยากกว่าคนอื่นหน่อย แมนยูตั้งค่าตัวกานาโชเอาไว้หกสิบล้านปอนด์ ตัวของกานาโชเองก็ยังอยากที่จะเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปเพราะฉะนั้นทีมในพรีเมียร์ลีกณตอนนี้ที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับกานาโชด้วย หนึ่งทีมเด่นๆขึ้นมาเลยนั่นก็คือเชลซีแต่เชลซีจะยอมจ่ายหกสิบล้านปอนด์หรือเปล่าเพราะเขาก็เพิ่งเสริมนักเตะในแนวรุกมาใหม่ด้วย นี่แหละปัญหา ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับสำหรับนักเตะห้าคนนี้ว่าสรุปสุดท้ายแล้วจะได้ย้ายทีมกันเมื่อไหร่และจะได้ย้ายไปไหนส่วนมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ย ชัดเจนว่าอนาคตของเขากับทัพปีศาจแดงน่าจะตัดจบไปแล้วนะเพราะฟาบริซิโอ โรมาโนเองก็รายงานเหมือนกันว่า เบอร์สิบของแรชฟอร์ด ถูกสโมสรแจ้งมาแล้วว่าจะยกให้มาเทอุส คุนย่าใส่ลงสนามในฤดูกาลหน้าเพราะฉะนั้น เบอร์ก็ไม่มีให้ใส่แล้วจะใส่เบอร์ไหนอันนี้ก็เป็นปัญหาของมึง พื้นที่ในการเล่นกับทีมชุดใหญ่เวลาในการเล่นกับทีมชุดใหญ่ก็แทบจะตัดจบไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าไม่ยอมมาลดค่าเหนื่อยก็ไม่ได้ย้ายไอ้นักเตะที่ค่าเหนื่อยสูงๆอ่ะลดค่าเหนื่อยซะเดี๋ยวก็ได้ย้ายเอง เด็กผีคิดเห็นยังไงกับการแจ้งกับสโมสรว่าต้องการย้ายทีมของห้าคนนี้ มาคัส แรชฟอร์ด เจดอน ซานโช แอนโทนี ฮาเลกันโด กานาโช รวมไปถึงไทเรล มาเลเซียก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับนี่คือขาออกของแมนยูมีถึงห้าคนนะถ้าสรุปสุดท้าย ออกกันไปทั้งหมดโดยเป็นการซื้อขาดแบบถาวรสโมสรจะได้มีตังค์เอาไปซื้อกองหน้าตัวเป้าเออคอมเมนต์มาคุยกันนะจ๊ะอย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนผีไร้ขนในทุกแพลตฟอร์มด้วย